สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เราอยู่เกม พี บี นะครับ อ่า มาเริ่มวอลแคนเปอร์เซ็นต์คิวเดสแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใคร ใครที่โหลตาเนี้ย ต้องมีลงโทษแล้วล่ะ
เออ
โอ้ยถ้าเราที่โหลนะ
ไปยืนให้เขาปั๊มเลย
เราเนี่ยแหละเล่น
ตาที่แล้วต้องตาที่แล้วต้องตาที่แล้ว
อะไร
ไปยืนให้เขาปั๊มเลย
เราเนี่ยแหละสไนเนี่ย
ใครเล่นได้ที่โหลนะ
ต้องโดนปั๊ม
ไปนู่นเลยพวกมึงอ่ะ
ไม่มีใครกล้าเอาฐานเลย
ไอ้เคสเต็มตำแหน่งไอ้สัส เอ้าแล้วมันปิดระเบิดแล้วเนี่ย
อ้าวยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ้าว
เรียบร้อยหนึ่งตัว
<laughs>
ยัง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 เหลือ
ใครที่โหลอะไรนะ ใครที่โหลในนี้ใช่ไหม
ต้องโดนปั๊ม
อ่ะเอาไอ้ได้ว่ะ
แม่
ใครที่โหลโดนปั๊มนะจำไว้เลย
ได้วะได้วะ เราต้องเก็บอย่างน้อยสองสามตัว
ไม่แล้วล่ะ โอ้ยไอ้เกมไอ้เกมแก่ฟาร์มนี่น่าเป็นห่วงนะครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่แล้วแหละ
นี่ใครที่โหลดูด้วยใครที่โหล
<laughs>
อยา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 
เฮ้ย แล้วไงเราได้แต้มน้อย
ดูครับ
ให้เรา
กว่าวะ
ถ่ายหลังมาหลังมาเออตรงนั้นแหละ จะวางเลยเออ
นี่นี่ดูพี่เกมดู
โอ้เรียบร้อยแล้วน้องเกมโอ้โหตกที่โดไปไหมเออน้องเกมน้องเกม
อะไรกูฆ่าสองโอ้ย
เออจะตก
โอ้โหเป็นไงล่ะเรื่องเลือดเหลือเจ็ดเฟี้ยวฟ้าวเกียวเรืองแสง
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
เชื่อโคตรเท่อันดา
ฮันดา
โฟกแล้วคิดนะ
ไม่
แม่แรกเอามาแลกกับเรามานี่
ไอ้เกต มึงอะไปยาวกับกู
ไม่ไปเว้ย
ไม่ไปแล้วมึงเดินตามมาทำไม
<laughs> เขาเรียกผู้ติดตามเว้ย
ต้องบอก จะไม่เดินตามมาเว้ย
ขอเก็บมั่งดิ
บอกว่า
ไม่อยากได้ที่โหล
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเราที่โหลแล้วไม่ได้แล้ว
อุ้ยน่ะน่ะมีอยู่สองตัวเก็ตแท็กด้วย
เออ
เฮ้ยระวังบนบนมีบนมีสองข้างเลย
เจ๊แม่งหลอยอ่ะมันไม่ช่วยมันมันเดินมันหลอยแทนน่ะ
ก็กว่าเราจะมาโฟก็ตายแล้วอ่ะ เหลืออยู่สามสิบนัดว่ะ
อู้ลากู
แม่งไม่เปิดระเบิด
เก็บสองเก็บสองเหลืออีกตัวนึงที่
ตามไหม
เอา
เออที่โหลเลยเรา
หนึ่งแล้วเว้ย
เจ๊ตายซะ
ตายอะไรไม่มี
ช่างแม่ง เอ้ยในห้องโอ้โหห้อง
<laughs> ในห้อง
ห้องเอเลยห้องเอ
ห้องไหน
ในห้องเอห้องเอ
น่ะน่ะยืนหน้ากากลิงอยู่นั่นน่ะนี่
เย้ย
อยู่กายละ
นี่ยังมันลาดกูเว้ยแม่งโคตรโคตรอันนี้เลยอะ
อะไรอะไรอ่อนแอก็แพ้ไป
เอออ่อนแอก็แพ้ไป
โอ้ลาดกูอะไม่ต้องเลยมาโอมาอ่อนแอเมื่อกี้เห็นได้ที่โลโอมาอ่อนแอ
มา อ่ะ อ่อนอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนแออ่อนแอ อ่อนแอก็พ่ายไป
ชนะก็ นำไปชนะไอ้เก่งก็
เราเราจะดูคนเก่งนะครับเราจะดูคนเก่งนะครับเดินออกไปครับเอ้ยเค
โคตรโหด
คนเก่งนะ
โอ้โหหัวแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือยี่สิบเอ็ดครับ เหลือตัวเดียวแล้วเราจะไม่ตกที่หนึ่งใช่ไหมเอ้ยเราจะไม่ตกที่โหลใช่ไหม
มามา
ไม่ใช่
มันเลือดก็เหลือน้อยละมันโดนเราไปสามนัดอ่ะ
เกมอ่ะ
เราก็ใส่หัวกระสุนมาเว้ย
ตามไอ้เกตก่อน
ยาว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 
โดดเดี่ยวไปด้วยกันเปลี่ยนเป็นตายไปด้วยกันใช่ไหมเฮ้ยล้อเล่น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 
เอเอวางวางบีเลยวางบีอ้าว
โอ้
อืมโอ้โหที่โหลเลย
ย
ร้อยอ่อนอ่อนแอก็แพ้ไป
<laughs>
เดี๋ยวเราได้ที่โหลแน่เลยมา
อ่อนแอก็แพ้ไป
เขาเรียกว่าอ่อนให้
อย่างนี้
เขาเรียกว่าอ่อนให้ต้องมายุ่งกับกูไป
เราจะไม่โดนอีก ก่อนจะมาวอลแคร์เราโดนปั๊มไปแล้วแม่งสกอร์ด้วย
กูเป็นที่โหล ยุ่ง
มา
ยี่สิบสองต่อสิบ
เอาแล้วก็
บ้าไปแล้ว
ใครได้ที่โหลโดนปั๊มนะ
กูไว้คนเดียวเว้ยแล้วก็ทิ้งกูไว้คนเดียวเว้ย
ไป
นะ
ดูพวกมึง
ยาวก็ตายเปล่าๆอ่ะ เออเปลือง
เราจะตายเปล่าๆมันไม่มาเลยวะ
เพิ่มควันทำไมวะ
โอ้มันไม่มีระเบิดอ่ะกูจะยัดยังไงอ่ะ
เฮ้ยแท่นตัว อุ้ย
โอ้ยปาล์ม
โอ้โหแทน
เฮ้ยปืน
เอ้ย
ใช้มาโอ้ย
แม่งลอยได้ปะ
เอ้ยหน้ากากลอยว่ะเอ้ยปืนลอยได้
ยิง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนลอยได้
อืมไม่ใช่ที่โหลอ่ะ
อะไรวะอันฮันดา
เออปาล์มคิวทั้งหมดเลยปาล์ม
ดูดูโฟเซนมากไป
ปาล์มคิวทั้งหมดเลยอย่าให้พวกมันคิวเอ้ยตรงนั้นแหละไอ้เกสอย่าไม่อย่าไอ้เกสคิวไม่
ไอ้เกตคิว
ไม่ ไม่โอ้
นั่นไงเรียบร้อย
<laughs> หมุนเมาส์โคตรมั่วเมื่อกี้หมุนเมาส์โคตรมั่วโดนได้ไงวะ
อ่อนแอก็แพ้ไป
สวยแล้วไอ้เกต
อ่อนแอก็แพ้ไป
ที่ที่สองแล้วมา
เฮ้ยนะ
เอา
เกมเราต้องทำงานแล้ว
ปืนปาล์ม
แล้วเอาแล้วโฟกโดน
แหละเกม
โป๊กโป๊กนะปืนอ่ะ
โดน
เอามาใครได้
ทำงานแล้วทำงาน
เออโฟกทำงานทำงาน
อะไรเขาบอกว่ายืนปั๊มอะไร
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะเว้ยอย่างเงี้ยแบบตั้งไว้อย่างเงี้ยแบบทุกคนจะแบบฮึกเหิมแล้วก็แบบสู้สู้สุดชีวิตอะแล้วก็แบบตั้งใจสู้แล้วก็ชนะ
อ่อนแอก็แพ้ไปว่ะ แป๊บนะ เดี๋ยวต้องเก็บให้
โอ้โหโอ้เรื่องเหลือเก้าโดนแค่แฉกจริง
แบบใครได้โอ้
อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนแอก็แพ้ไปตายไปดิ
ออดแอก็แพ้ไป
เราเนี่ยแหละตาย
เองอะ
ไอ้โฟกยิงมันดิ
ยิงกันแล้ว
มีบักมีบักเกตออมมาดิออมมาเลย
โอ้โหแต่ละตัว
อ้าวโฟกตายไปแล้ว
โอ้โห
เอาเรื่องว่ะเฮ้ยน้องเกตต็อกซีดีน้องเกตต็อกโอ้โห
โอ้โหหัวแตก
เรียบร้อยแตกกันหมดเลย
หัวแตก
ไม่ไม่แตกกันหมดไม่แตกน้องเกมไม่แตก
เกมไม่แตกกัน
หัวแตกเลยอ้าวปาล์มลง
เออที่เหลือแตกหมดเลย
ปาล์มลงจาก stream ทำไมอะไม่
ใครแบบเราไม่ได้ลงไอเกมหนุนเอาลง
อะไรลงอ่ะ
ทำไม
เมื่อกี้เกมขึ้น stream เหรอ
มีอะไรเปล่า
อ่าลง stream แล้ววะกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มีอะไรเปล่าเอาไง
เออไม่รู้เรื่องเลยเล่นจอเต็มเนาะเราเล่นจอเต็ม
ไม่ติดเลย เราเล่น
บีเอบนเอบน
โอ้โหแท่นเต็มชัดเจน
stream family ทำมา stream
อยากอยากจะตายแล้ว
ไอ้โฟกยิงสกัดโอ้ยเรียบร้อยโดนน้องปาล์มล้านแล้วบอกแล้ว
เฮ้ยเอบนปล่อยว่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
โอ้
นี่ไงบอกแล้วไม่มีใคร
เรียบร้อย
โอเค
เดินตามมาเลย
เกม
โอ้มึงเก็บได้มึง ไอ้ปาล์มเก็บเก็บอย่าให้มันคิวนั่นแหละกูบอกแล้ว
อีพิก
โอ
โภชนาการ
้
โอ้โหโอ้โห
อุ
เฮ้ย้
ย
โคตร จบแล้วโฟก
น้ำน้ำไม่โดนปั๊มแล้ว
ดูด้วยใครที่หนึ่งดูด้วยใครที่หนึ่ง
โอ้โหคิวเก้า
จบแล้วโฟก
เก็บจากที่ใดมา
หมด
ท่าน
โฟกโดน
จบแล้วจบ
จอน
ปั๊มแน่โฟกโฟกเอาไงน่ะ
แล้ว
ไม่
โดน
ท่าน
ให้
ปั๊มนะ
ท่านจอมยุทธ
ปั๊มบอกใครจะให้ปั๊มวะ
เออใครจะให้วะ
โดนปั๊มนะโดนปั๊มนะ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่โฟก
ไม่ได้บอกไว้ทำจริง
โฟกเก็บได้ตัวหนึ่งแล้วถ้าเกมตายอ่ะ
โอ้โหวิ่งดีครับ
ร้อยแล้วก็
โอ้โหเรียบร้อยแล้วเราตายแล้ว
โอ้โหอักษรไทย
เอเอบนเอบนยังไงก็เรายังไงเราก็ที่หนึ่งว่ะ
สไนมาแล้ว
ใครถามมึงวะเมื่อกี้กูยังไม่พูดเลยแฟน
กระจอกกระจอกอ่อนแอก็แพ้ไปว่าเอาเรื่อง
อะไร
ดูด้วยที่หนึ่งอะคือใคร
ดูเว้ย นั่งเล่นได้ตายเดียวเว้ยแม่งโคตรพูดเลย
เออเรามัวแต่ขี้โม้อยู่นั่นแหละมาแล้วโดดลงมาแล้ว
อะไรไม่รู้เรื่องไปแล้ว
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
จังเลย
เรียบร้อยโฟกิโลอ้า
โดนยิงขา
ยังไม่จบไอ้เหี้ย
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โอ้โหไอเกมตายเยอะอะเราอะ
ตายเจ็บถ้าเกิดโฟกตายตัวหนึ่งกูจบเลย
ต้อง กติกาใหม่ดีกว่าใครตายเยอะสุดต้องให้ปั๊ม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เอา อย่ามัน แป๊บนึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตาสุดท้ายเนี่ย ตาสุดท้ายแล้ว
ใครตายน้อยสุดโดนปั๊ม
สุดท้ายอะไรอาจจะตายก็ได้ครั้งนี้อาจจะแพ้น่ะนั่นนั่น
รอบสุดท้าย เฮ้ยแม่นไปนะเฮ้ยเดี๋ยวมาไปละไปเก็บของก่อน
เอ อ บ๊ายบายโชคดีโอเค
โอ้โหไอ้นี่ก็ไอ้นี่เกิน ของอาร์อีสปอร์ตนี่
อ้าวโฟก กิโลแล้ว ยังหรอกเราต้องชนะด้วย
อุ้ย
โอ้ยเอาอ่ะ โอ้โหจบเลย
เพราะว่ากูอยากให้โฟกโดนไงโฟก
อ้าว
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้โห
ไหนวะ
กำลังจะโดดมาแบบเท่ๆกำลังจะกด spacebar เลย
ไหน ไหนอ่ะ
ตายก่อน ไม่นะเพื่อน คิวมัน
ไหนวะ
ฆ่ามัน อย่างนี้มันต้องกระทืบไปเละ เละแล้วเสียงอะไรเนี่ยน้องใครวะน้องไอ้ปาล์มเหรอ ชัดเจนเสียงไมค์ปาล์ม
ดูด้วยเอามายัง
เติร์ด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  โดนแล้วฝั่งนู้นโดนกดดันเรียบร้อยครับ โอ้ยเลือดไม่เลี้ยงขาโอ้โหชาหมดไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้โหขนาดนี้ครับเสียงดัง เอ่อ
มันไปไหนของมันวะ
นี่เขาเรียกกินเป็นขวด
เบ่งโชว์
บ่นอะไรกันวะ ว่ามันทำอะไรกันวะไม่เห็นเลย
เฮ้ยใครใครที่โลอ่ะ
ไอ้โฟก
นั่นไง
กูคิวไปสามตัวหัวแตกเลย
มาแล้ว ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
ฆ่าตัวตาย
เฮ้ยเอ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 ้ย
เกมตายเยอะสุดอ่ะ
มันอาจจะใช้โปรก็ได้ กู้หนึ่งวิมันกู้หนึ่งวิ
กูหนึ่งวิอะไรเรา
โฟกโดน
ดูเกมตายสิตั้งแปดเลยนะ
โฟก โฟกมาโดนปั๊มซะดีๆ
จบเกม
ไปไปห้องไปห้องเลยไปห้องปั๊ม
ไป ไปซ้อมหัวห้องไปซ้อมหัวห้องไปซ้อมหัวห้อง
อะไรยังแข่งไม่จบเลยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยหัวแคนหัวแคนพูดผิดพูดผิด
เฮ้ย ดูไอ้โฟกทำไมโฟกเป็นแบบเนี้ยโฟก
เอ๊ะ
โอ้โห
อะไรอะใครจะให้ปั๊มวะ
เงื่อนไขการชนะ
โฟกทำไมโฟกเป็นแบบนี้ดูสถิติของโฟกดิ
โฟกมันสุด
โอ้โห
โฟกดูของโฟกดิโฟกโซวาเกนน่ะ
ต้องต้องต้องดูเดสต้องดูเดส
โอ้ โอ้ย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 เลือดไม่เลี้ยงขาโคตร
โฟกสถิติดีจังวะโฟกเราส่งไปให้น่ะ
โอ้ โอ้ขยับไม่ได้
ร้อยสองโอ้ยตายสองหมื่น
โอ้
คิวหนึ่งหมื่นสามไอ้เหี้ย
สายของ
โฟกดูที่รูปที่เราส่งไปให้เราเปิดของโฟกโฟกดูอ่ะดูเด็สถิติอ่ะ
ทำไมวะ
ชนะ สี่ร้อยแปดสิบ แพ้ สี่ร้อยสี่สิบเก้า
แค่นั้นเขาเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
อัตราชนะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนตัดต่อคลิปนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย มีตัวบั๊กตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยมีตัวบั๊กตัวหนึ่งว่ะเสียงน่ารำคาญว่ะสับค้อนไปมาเนี่ย
ไม่ยังบักอยู่ตอนเนี้ยไม่บักแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
เริ่มมีเสียงการยิงกันเกิดขึ้น
มันมันอยู่บนอากาศด้วยมันอยู่บนอากาศเพราะว่ามันกระโดด